จ้า
สวัสดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดีหมู่ปูเบิดสุขุสุคน
สวัสดี
สบายดีมื้อนี้อยู่กับช่องอีหล่าพา
โอ้โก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 
ม่ว น มื้อนี้อีหล่าพาม่วนมากินโชว์พี่น้องเอ้ย
ดิฉัน
แซ่บๆนั่งลงติ
กินโซยัง
เออ
มีครัวหรอวะ
มีความผักใส่ผักบ้ง
ผักสลัด
แซ่บเด้อ
มาได้จ้าแซ่บๆนำกัน
กะปิอีลาบ่ได้เอามาบ่
บ่ได้แต่หมักเพชร
อืมอย่าปากแม่ทุกคน
กะปิอยู่ใส่ลูก
หมูสิกิน
เรือปลาก็จะเขาจะเขาเสียเงิน
อืม อืม
<laughs> ญาติเขาได้ยินอีกมาเด้อพี่น้อง
เอ้ยอยากดาว
อย่าเหยียบตี้นี่มันสิความ
อืม มาเลยจ้า
เห็ดคือบัวไล่นี่บ่เห็ดความบ่
อืม อืม
ป้าสายแขน
ไปให้สาวซัดให้ไป
ฮะฮันนี่
อืม
อืม
เตนี่เด้อมังเพชร
อืม
แต่นี่เด้อ <laughs> มีตั้งแต่แต่
โอ้ยกินแกงใหม่
เยอะลงอีกแน่เลยให้มันจำไม่แว่นให้มันจะเห็นหน้า
เบ้ เอาตังมานั่งไปผูกตังพี่น้อง
ตอนแรกสิกินข้าวกับยังเด้ลูก
อืม
ฮะ
ต้องไปเบิ่ง
ต่ำหมดกล้อง
เตะขากล้อง
เอาไม่นะเอา
มีความฮาหน่อยนึงพี่น้องเลย
เอาอีละบ่ได้เอากะปิมาบ่
เอาเอาดูในท้องมังเพชร
บ่มีในแบบถุงเพชรมันอยู่นอก มันอยู่นอกถุงเพชรมันอยู่ในเฮือนครัวเขาเลย
เออเริ่ม
เดี๋ยวเตะเกิบมูลแล้วบ่เฮยยางลบไปลบมา
อย่าปากแม่กูอัดคลิปอยู่ยังวะ
<laughs> สวัสดีพี่น้อง ปากก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยโอ้ตายเลย
อยากก็บ่ได้เกิน
อืม อืมแซ่บๆกินคนเดียวหน่อย เวลาเขาอยากกินอย่างคนเดียวแล้วเขาบอกกูสิอัดคลิป ให้ไผมาชอบ อืม
กินหมกโม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยมีความฮาพี่น้องเอ้ยมวนขนาดไทยคลิปกันเลย
อันนี้
มื้อนี้ก็อยู่สวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มาเอิ้นก็บ่ได้หาได้หน่อย
อีที่หลักหลีกจ้ะ
ปิดนะ แล้วก็ปิด
ไปกินพุ่นนะ
อืม
มีแต่คนมาสอน
ปิ้ง
อืมมาจะอีกแล้ว
จะมาได้ไรเนี่ย
เอาก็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  มากินน้ำกันหน่อย ใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ป่ะ กินตี กินตีกินตี
เออ
จะมีงัวบ่
เออ
จะก็มีฮอดงัวผู้ จักตัวละงัวจัน
สอง
สบายดีพี่น้องอยากกินกับบริการ
อืม
ก็อยากอยากกินก็มากิน
อย่ารบกวนเพิ่น
อืม
อันผู้ผู้หาหน่อไม้นะบ่แม่นว่าตั้งใจหาหน่อไม้นะพี่น้องอยากกินน้ำเขาแล้วลักชอบเบิ่ง <laughs> แล้วเฮ็ดตึงตีหาหน่อไม้
นี่จะเห็นไหมสิ
อยากจะอยากจะอยากกินนะ
ชอบเบิ่งมันสิหมดหรือว่าอะไรจะเข้าไปแล้ว
อ่า
อ่
คักเนาะแซ่บบ่
ยกโบกครับ
มาเด้อจ้าพี่น้องปองไป อืม
มาเด้อจ้าพี่น้อง
นั่นน่ะ มามามา
เอา เก็บผักบัวกู ผักบัว
อ่ากันแค้นพี่น้องเอ้ย เอาบ่ จักน้ำไปจังละแซ่บอยู่ชิมมึง
น้ำบ่ถือเอาซั่นนะมะ
ได้เลยเด้
แซ่บ
แซ่บบ่แซ่บเนาะ เอาอีกบ่
ไปละ
อืม
แซ่บเนาะ
อืม
เดี๋ยวตีจากบุกกับบังเพชรนี่ เอ้
เฮาเว้าหยัง
ย
ก็จะถือสาเด้อพี่น้องเฮาเว้ากันแบบนี้
เจ้าปลากูติกูยังไหลเพิด
อืม
เอาตายเลย
อืม
จะถือสาเด้อเฮาเว้ากันแบบนี้แหละ มีกูมีมึงอีก
เป็นนักเรียนสุภาพลูก
สาวแค้วสอนนั่น
เจียปลากูไหลชด
สอนสาวพรเว้า
สอนสะพรเว้าอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่น เอฟ ซี สะพรนะ
อืม
ยักไปแน่ให้กูสแต็กน้ำแน่
เอาเอา เอาคนซ้ำรังรังคนละ
สบายดีทานผู้ส้มมาหยาดกินน้ำเขาหยาดมด หยาดเขากินมด
เบิ่งเขากินเป็นตาตกใจติ
อืม
โอ้ยกระตากก็งงเงงงเงะอยู่
อืม
แซ่บนะ
มาจะอีกแล้วนี่
จะมาจะมาจะมาไปหาน้ำใหม่บ่
อืม
กูละซ้อมนี่ ยานบ่แล้ว ยันซื้อกินหมด
ใช่ปะ
อืม ครับ
แจ้พลมีจะไม่ยามนี่พี่น้องเอ้ยลักจอบเบิ่งยามเขาจะกินมื้อ นางแก้วอย่าไปชูดกับตาเด้อวุบลงอ่ะ
บ่มีปัญหาแค่
จะสุบจะมาโมไรเลย
อืม
จะตื่นทิพย์กระตาหล่อมที่หล่อมมืด
อืม อืม
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นไปได้กิน
อืมจำกัน เอาบ่ค่อยห่อให้
อืม
หืม
no no
น่ะค่อยห่อให้
ว้าย
อืม
จะไปนั่ง
เอาเพชรใส่ไปหน่อย
ป้าคำละมาก
แต่การที่เขาชอบทางล่างนะแม่
มากละ
อืม
จะจะ
อืมเอาตาคือความ
เอ้ยเจ้าที่เจ้าเป็นไฟเอ้ย อืมอืมอืม
แซ่บบ่มาลินเพิ่นค่อย
อืม
ให้กินเนาะ
เขาคือเขาขึ้นแบบแบบ
ปรับใหม่กันเลยพี่น้องโอ้คักแล้วบัดนี้ อืม
อืมอืม
อืม
เมื่อยเฮ็ดตั้งตีหาหน่อไม้แล้วมากินน้ำเก่าไปเลย
ไม่เหม็นเด้
ก็บ่ม่วนอิหยังแม่นน้องเลย
เหม็นกะปิเนี่ยโอ้ยโอ้ย จะได้ก็เป็นบัวไหลดอก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกัน
ผู้นั่งอันนั่นแบบไปเหยียบไม้กระดุกกระดึก
กดได้
จำแล้วพี่น้องมันนี่ย้ำข่าวย้ำข่าวจำแล้ว
เห็นป่ะ
จำแล้วพี่น้อง
ปัดมือตัวเองเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บ
โคตรได้อ้าวความ
อ่าคือบ่ตำข้าวปุ่นว่าตุน
ไปแม่ไปตามบัดนี้ ถ่ายคลิปข่อยได้บัดนี้
ลืมแล้วจะนอนกันเด้ออดก่อน
ช่อง ทีเอ็น
จะรีบพี่น้องจัง
เจ Channel แล้วกินตำข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
จังเมา
ข้าวให้ยังบ่
อื
ยังทำนี่แหละ
ม
อ๋ออยากไปมาข้าวให้แม่นะแม่อุกใจเลยคนแบบฉันนะ
จะอย่าปากเกลือช้อน
เตะขากล้องหมูได้ หมอนี่แต่ไกลใกล้ๆ
มาเอาถ้วยหนึ่งเด้อ
อิ่มพี่น้อง
นี่ เอาก็คอมเมนต์ละแซ่บหรือบ่แซ่บก็ดีผมก็ถ่ายบอกอีก
อืม
แซ่บพี่น้องเอ้ยสาวที่เอ็นเจเฮ็ดให้กิน
ใครอยากซื้อติดต่อมาเด้อสิเฮ็ดขาย กินแบบบก อันอีก
เรามาแต่หาน้ำใหม่เมื่อ
อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย กับกะปิ บ่ได้ทอดบักเผ็ดพี่น้องเอ้ย กินไว้
<laughs> ถ่ายคลิปมันนี่มีห้าพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
เฮ้ยอยากแซ่บมานึง
หน่อยแซ่บ
เมนูนี้เด็ดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ทันได้เคยกินลองมึงเด้อ
สมใจยากว่ะ
เจ้าคือปากอ่ำนะ
ครัว ครัวจนหมดโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม อ่ะหาเงินอีกแล้วอีกหน่อย
อืมจำเขาปุ่นก่อนแบบ เอาจำเขาปุ่นก่อน ขอบใจหลาย
อ้าวโอ้ยมาเถอะเนาะ อืม
มาจะมาจะ
มือเปื้อนบ่จัก
มาจะมาจะไรควาย
อืมไปหยัง
ไปจะไปทองไปหน้าก็ควายที่ควายควายมาทำซอ
เอา แล้วมาเห็นคอยกินนี่ขวมีบ่
ว้าย ใครที่เคยเห็นจอกน้ำ
อืมเจ๊จะกินน้ำมาข่อยบ่
เฮ้ย เอา เหนื่อย
ไป go away go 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 go
ๆอยู่เพิ่น
อืม
กินหน้ากากแล้วแม่สิสักให้
เอากกับกับกระลงของสลิปนี่
ตั้งของปุ่นแกมะขาม
ยังหลายพี่น้อง ได้กินอีกหมดเลย
โกโก้ โกโก้
เอาเป็นว่าขอจบคลิปไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปช่องๆของเราก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับซะ
แทง
เอากด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของเราเลยเด้อจ้า บ๊ายบายสบายดีจ้า
ไปคืนนี้